บ่นว่าร้อนๆอยู่ไม่กี่วันนะคะ วันนี้ลมและฝนก็มาแบบว่า โอ้โห อลังการล้านแปดค่ะ เหมือนน้ำจะท่วมเลยนะคะ น่าจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างแท้จริงแล้ว นั่นก็แสดงว่าฝนน่าจะย้ายกลับไทยได้เกือบถึงปีแล้วนะคะ อีกประมาณเดือน 2 เดือนเนี่ย คือช่วงที่ฝนย้ายกลับไทยตอนนู้น
อีกแล้ว นี่เปิดเตางานเผาดิบนะคะ โอเค
ตั้งแต่ย้ายกลับไทยมาก็มีความสุขดีค่ะ ชีวิตก็ทำงานเหมือนเดิม ถึงจะไม่ได้บ้าพลังทำเยอะเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ทำค่ะทำที่สบายใจ แล้วก็พอดีกับค่าใช้จ่ายของตัวเอง ก่อนจะมาเมืองไทยเนี่ยฝนมีไอเดียหลายอย่างว่าจะทำนู่นทำนี่ แต่พอมาอยู่เมืองไทยอยู่จริง ๆ ก็มีหลายอย่างที่ฝนคิดแล้วว่ามันทำได้ แต่มันไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างที่เราทำได้ นึกออกไหมคะ ฝนก็เลยพยายามจะลดสิ่งที่ต้องทำ ทำแต่สิ่งที่อยากทำจำเป็นและสิ่งที่ต้องทำอะนะคะ พอคนเราเนี่ยทำอะไรมาเยอะแยะแล้วก็จะรู้สึกว่ามันถึงช่วงชีวิตจะต้อง slow down แล้ว มันจะต้องเบาๆลง enjoy กับชีวิตให้มันมากขึ้น เปลี่ยนวิธีการใหม่ว่าไอ้ที่ทำมา มันตอนที่ทำมันก็ดีแหละ แต่ว่ามันไม่น่าจะใช่วิธีที่ยั่งยืน เราไม่สามารถใช้ร่างกายหักโหมทำงานหนักๆทำแบบว่าวิ่งสู้ฟัดได้อย่างนั้นตลอดไปนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงที่ enjoy กับชีวิตมากกว่าค่ะ แต่ถ้าวันหนึ่งเกิดคึกขึ้นมาอยากจะทำ10โปรเจกต์เลย อันนี้ก็ว่ากันมันเป็นเรื่องของอนาคต ชีวิตอะนะคะ ไม่มีใครไม่เปลี่ยนแปลง แต่จะสารภาพว่าตอนย้ายกลับมาใหม่ๆเนี่ย นั่งมองหน้าต่างอยู่หลายวันเลยนะ เหมือนอาการจะซึมเศร้าเลย เพราะว่ามันก็เหมือนกับการเราย้ายไปต่างประเทศนะ แต่มันเป็น backward มันเหมือนย้อนกลับตีกลับแล้วเราแบบ เฮ้ย ไอ้ที่เราตัดสินใจนี่มันถูกหรือเปล่าวะ แล้วเราจะทำอะไรต่อไปกับชีวิต ไม่ว่าจะย้ายไปต่างประเทศหรือย้ายกลับประเทศมันก็คือสิ่งใหม่ ๆ นะคะ มันก็เหมือนกับการมาเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน มันก็จะต้องปรับทั้งชีวิต ต้องปรับทั้งความคิดเหมือนกัน คนอาจจะคิดว่า เอ้ย ย้ายกลับไทยแล้วมันจะต้องมีความสุขสิ นั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังไง เราคาดหวังว่าเราต้องการสิ่งนี้เรากลับมาปุ๊บเราจะ happy ทันทีเลย จริง ๆ แล้วชีวิตมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ในระหว่างการเดินทางแต่ละช่วงของชีวิตอะแม้จะเป็นบ้านเก่าเราหรือว่าที่เก่าที่เราคุ้นเคย แต่ว่าทุกๆวันทุกๆปีมันก็ไม่มีเหตุการณ์ไหนซ้ำกันสักทีสักอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับการเริ่มใหม่สร้างความทรงจำใหม่ๆ ทุกๆวันนั่นแหละค่ะ